ตัดสินใจหันมารับเล่นละครแล้ว
ก็ ก็เห็นมีคนว่าว่าเราแบบเป็นนักแสดงติดเรทอะไรเงี้ย คือเราอยากจะรู้ว่าเราติดเรทจริงหรือเปล่า <laughs> เราก็เลยมาเล่นที่ไม่ติดแบบดูได้ทุกเพศทุกวัยดูอะค่ะว่า เออเขาก็โอเคนะคะ ทุกคนเขาก็ดูได้แล้วเราก็เล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
กับบทบาทเรื่องนี้นี่เซ็กซี่ไหมคะหรือว่าออกแนวยังไง
เออเป็นไม่เซ็กซี่ค่ะ เป็น character แบบอนุอนุรักษ์นิยมอะค่ะตั๊กทำแม่นาคเป็น ทรี ดี นะคะ แม่นาคสามมิติ คืออาจจะพูดมานานแล้ว เพราะว่าถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นสามมิติก็คือ ครั้งแรกที่ทำเป็นย้อนยุคอะค่ะ โดย Imagimax ทำ ซึ่งซึ่งเขาไม่ปล่อย เขาไม่ปล่อยก็คือ คือเขาไม่ปล่อยให้ให้แบบมีฉากแบบหลวมๆอะค่ะ คืออันไหนที่แบบ ต้องใช้เวลาเขาก็ต้องเขาก็ยอมอะค่ะ แต่ว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่า เพราะว่าอันนี้ยอมรับว่า เรามีวิธีหลอกใหม่ๆอะค่ะ จะเป็นแบบฝนตกออกมาเป็นเลือด แลบลิ้นปิ้นตาแหกอกอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นเมื่อไหร่
ปลายปีนี้ค่ะ หรือไม่ก็ต้นปีหน้าแน่นอน ชาวพุทธตัวอย่างเป็นรางวัลที่ ที่ที่ทำให้ตั๊กรู้สึกดีใจค่ะ เพราะตั๊กอะ ตั๊กก็ไม่รู้ คือตั๊กก็ไปนั่งสมาธิไปฝึกจิตตัวเองอะนะคะ ให้ให้เราเป็นคนจิตใจดีขึ้น อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาให้รางวัลเราชาวพุทธ
กลัวคนจะมองว่าเอ๊ะมันดูขัดขัดกับลุคเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพเรา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของตั๊กตั๊ก ตั๊กก็ไม่รู้นะ ตั๊กคือตั๊กก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อตัวตั๊กเองด้วยอะค่ะ คือตั๊กทำเพราะตั๊กอยากให้ อยากให้ตัวตั๊กมี เขาเรียกอะไรมีจิตใจที่ดีขึ้นอะคือแบบ คือดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้โดยที่แบบว่ามีความสุขอะเออแค่นั้นเอง